ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน
สวัสดีครับ ชาว fpsthailand.com ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรามาพบกับหูฟังตัวใหม่ล่าสุดของทาง ROCCAT นะฮะ ในชื่อรุ่นว่า ROCCAT Renga นะครับ ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นโมเดลใหม่แล้วก็ดีไซน์ใหม่นะครับ เรียกได้ว่าน้ำนวลต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปใหม่จาก Cave ตัวเดิม ไม่ว่าจะเป็น Cave Stereo หรือว่า Cave 5.1 ที่เราเคยเห็นกันไปแล้วในรีวิวของ fpsthailand.com นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้นี่เรียกได้ว่าแพ็กเกจมาสีโทนเดิมครับ สีฟ้าดำนะฮะ แล้วก็เป็น Acoustic Performance นะครับที่เขาเขียนไว้ด้านบนนะ นี่ Acoustic Performance นะครับ เราน่าจะ ได้รู้แล้วว่ากลิ่นน่าจะประมาณไหนนะฮะ ฟีเจอร์ด้านหน้านะครับของ ROCCAT Renga ตัวนี้นะฮะเขาบอกไว้ว่าเป็น Studio Grade Stereo Sound นั่นหมายความว่าเขาจะออกมาประมาณ 2.0 Channel นะครับเป็น Stereo นะฮะแล้วก็ Over Ear Low Weight นั่นหมายความว่าเป็นหูฟังที่แบบว่าครอบคลุมทั้งหูของเรานะฮะแล้วก็ น้ำหนักน้อยนั่นเองนะครับคือเบานั่นเองนะครับผมแล้วก็ Superior Comfort นะครับสวมใส่สบายนะฮะรองรับการใช้งานกับ PC PS4 แล้วก็ Mobile นะครับจะมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวดูกันนะฮะแล้วก็สุดท้ายนี้คือ Wide Angle Driver Powerful Bass นะครับ แล้วก็นี่ฮะเขียนไว้ชัดเจนว่า Compatible PC และ PS4 นะครับนี่หน้าตาหูฟังก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะครับป้ามาที่ด้านนี้ครับสเปคครับผม สเปคบอกไว้ว่า มีความถี่อยู่ที่ 20-20,000 เฮิรตซ์นะครับ เป็นมาตรฐานของ gaming หูฟังเลยนะฮะ แล้วก็ impedance ครับ 32 โอห์มนะฮะ แล้วก็ driver ขนาด 50 มิลลิเมตรครับ ด้านหลัง ก็จะมีอธิบายไว้คร่าวๆว่าแบบ วัสดุอุปกรณ์เป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นนะครับ เป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้วนะฮะ ด้านหลัง นี่ครับ แกะออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะฮะ หูฟังนะครับ จะให้ดูตัวหูฟังก่อนเป็นหลักเลยนะ เอาด้านซ้ายก่อนละกันนะครับ ด้านที่มีไมโครโฟน แล้วก็สายสัญญาณก็คือด้านซ้ายนะครับ อันนี้คือก้านของไมโครโฟนนะครับ เรียกได้ว่าทำออกมาได้แข็งแรงดีเลยนะครับ หมุนลงมาได้สุดแค่ประมาณนี้นะครับ มันจะหน่วงๆนิดนึงนะ แต่ไม่ได้ดังแกรกหรือว่าล็อกไว้นะครับ เวลาขึ้น นะฮะ ไม่มีเสียงแกรกใดๆนะครับ แล้วก็ก้านเนี่ย โค้งงอได้เล็กน้อยนะครับ ตามสรีระของเรานะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูที่ รายละเอียดที่ตัวรับเสียง นี่ครับที่รูรับไมค์จะเป็นขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับผม ประมาณนี้ครับไมโครโฟนครับ เราลองมาดูที่ ear cup กันบ้างนะฮะ ear cup จะเป็นอารมณ์แบบประมาณว่า อิสระอยากให้ดูด้านนี้น่าจะเห็นได้ง่ายกว่านี่ฮะ อิสระครับ ขยับได้ นี่ฮะแล้วก็ตัวหูฟังจะเป็นลักษณะแบบ open นิดนึงนะครับ คือโดยรอบเนี่ย จะไม่มีการปิดกั้นเลยครับเขาออกแบบมาเพื่อ Airflow ต่างๆนะครับไม่ให้เรารู้สึกอึดอัดหรือว่าร้อนนะครับแล้วก็เวลาฟังเพลงจริงๆเนี่ยเสียงจะลอดออกมานะครับ ด้านนี้จะเขียนว่า Studio Grade Sound นะ คือสิ่งที่เขาจะสื่อเนี่ยเป็นหูฟังที่มีเสียงแบบว่าระดับ Studio เลยนะครับแล้วก็ด้านบนครับเป็นโลโก้ ROCCAT นะสลักไว้ นะฮะ อุปกรณ์ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับลวดนะครับ ที่ดูแล้วแน่นหนาพอสมควรครับ ดึงอันนี้ขึ้นมาได้ เยอะครับด้านในครับเป็นหนังที่มีเกรดดีแล้วก็คุณภาพดีใช้ได้เลยนะครับคือจับลงไปเนี่ย ยวบตามนิ้วเราเลยฮะปึ๊บปึ๊บ เรามาดูสายสัญญาณครับสายสัญญาณเป็นสีฟ้า สีฟ้าตัดด้วยสีดำที่เป็นตัว รีโมท inline รีโมทนะครับ อันนี้ด้านหน้าเขานะฮะก็จะมี volume up volume down แล้วก็เปิดปิดไมค์แล้วก็ด้านหลังจะเป็นโลโก้ ROCCAT ตัวสายมีความยาวประมาณ 2.5 เมตรนะครับผมเพื่อที่จะเอาไว้ใช้งานกับคอนโซลด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็มาดูที่ปลายสายครับจะเป็นจุดต่อสัญญาณนะฮะ นี่ โดยดั้งเดิมของเขาแล้วเนี่ย จะเป็น 3.5 มิลลิเมตรนะครับ2หัวสีฟ้าสีเขียวแล้วก็สีชมพู นะครับพอเราจะใช้งานกับ mobile หรือว่าอุปกรณ์ที่เป็นคอนโซลเนี่ย ก็เสียบเข้าไปแล้วให้ออกมาเป็นหัวเดียวแบบนี้ นะครับ นี่ฮะนี่แหละฮะคือสิ่งที่เขาบอกว่าโอเคมัน compatible หรือว่ารองรับกับ อุปกรณ์หลักๆคือคอนโซล PS4 นะครับผมหรือ PS4 แล้วก็ PC แล้วก็ mobile ต่างๆนะครับเดี๋ยวลองใส่ให้ดูครับ <coughs> นี่ฮะ เรียกได้ว่าใส่เข้าไปเนี่ยเสียงด้านนอก เข้าแทบจะ 100% นะครับผมเพราะว่าด้วยความที่เขาตั้งใจออกแบบมาให้ ear cup เนี่ยมันมีความโปร่งนะครับความโปร่งความสบายแล้วก็ใส่แล้วไม่อึดอัดจริงๆครับแล้วก็ใส่แล้วรู้สึกนุ่มเบานะครับก้านไมค์ก็อยู่ในบริเวณข้างๆปากของเราพอดีนะฮะด้านซ้ายครับ แล้วก็ด้านขวา คือตัวผมเองใส่แว่นเนี่ยก็ไม่รู้สึกอึดอัดนะฮะใส่สบายเดี๋ยวเราไปฟังเสียงไมค์กันครับ สวัสดีครับทดสอบ 1 2 3 4นะฮะเสียงไมค์ที่คุณได้ยินอยู่นี้นะครับเป็นเสียงไมค์ของหูฟัง ROCCAT Renga นะฮะโดยที่ผมปรับไว้ที่ 90% นะครับอันนี้คือความดังของเสียง 90% แล้วก็ boost เสียงที่ 20 เดซิเบลนะครับเป็น sound card onboard ทั่วๆไปนี่เลยนะครับผมนะฮะทดสอบ 1 2 3 4 ซุ้มเสียงเป็นยังไงกันบ้างครับ โดยรวมแล้วนะฮะจากที่ได้ลองฟังเสียงไปพอสมควรนะครับเรียกได้ว่าผมค่อนข้างที่จะประทับใจกับเนื้อเสียงของเจ้า Renga ตัวนี้มากๆนะครับเพราะว่าครั้งแรกที่แบบไม่มีการเบิร์นไม่มีการเปิดทิ้งไว้ก่อนนะฮะคือผมฟังครั้งแรกเนี่ยมวลเสียงค่อนข้างที่จะอิ่มอุ่น แล้วก็เสียงชัดเจนมากนะครับเสียงกลางนี่โดดนะครับคมแล้วก็ฟังเพลงเพราะนะครับโดยเฉพาะเสียงเพลงร้องอย่างเงี้ยแซมสมิธเนี่ยผมอเดลอย่างเงี้ยนะฮะคือแบบพุ่งทะยานออกมาเลย คือผมรู้สึกว่า Renga เป็นหูฟัง gaming ที่ฟังเพลงเพราะมากๆนะครับถามว่าเบสแน่นไหมผมคิดว่ามันมาเป็นมวลที่รู้สึกว่าเป็นเบสแต่ว่าไม่ค่อย Impact มากนะครับผม นะฮะแล้วก็จุดหนึ่งที่อาจจะเป็นความตั้งใจของเขา แต่ก็ถ้าเป็นเกมเมอร์เนี่ยจะเข้าใจดีนะครับเวลาไปแข่งแลนนะฮะเสียงข้างนอกจะค่อนข้างเข้า เพราะว่าเขาเปิดหูฟังไว้แบบค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เสียงที่เวลาเราฟังอะไรเนี่ยคนข้างๆก็จะได้ยินด้วย อันนี้คือจุดสังเกตของตัว Renga นะครับ แล้วก็ตัวสายถ้าเกิดเราเอาไปใช้นอกบ้านแอบสายแอบยาวไปนิดนึงนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดเขามีเวอร์ชัน2หรืออะไรออกมาเนี่ยอยากให้แบบ ตัดตรงกลางฮะสักเมตรหนึ่งแล้วก็เป็นตัวเชื่อมความยาวออกมานะครับเพื่อที่จะแปลงสัญญาณสาย เพราะว่าเวลาใช้นอกบ้านเนี่ยสายสั้นจะดีกว่านะครับโอเค วันนี้นะฮะใครที่สนใจนะครับผมเจ้า ROCCAT Renga ตัวนี้เรียกได้ว่าโฉมใหม่ออกมา แล้วก็ตอบโจทย์เกมเมอร์ทั้งคนที่ฟังเพลงด้วยแล้วก็เล่นเกมด้วยนะครับเสียงในเกมเนี่ยจัดจ้านดีมากนะครับผมแล้วก็ ใครที่สนใจนะฮะลองติดต่อซื้อหากันได้ที่ร้านอุปกรณ์ gaming gear ชั้นนำโดยทั่วไปนะครับวันนี้ผมและ fpsthailand.com เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ใจมันถึงปลงลงรักเธอจริงๆฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันนอนแต่เพ้อไม่กิน